อีมันควันเปิดได้ไปได้มัน
Not
นอกเอาตรง เออัน
จะให้ที่เล่นโนซัว
แต่ผม
โอ้ย
ตัวข้างมีว่ะอันนี้
อุ้ย
สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม 10-15% นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีนะครับปลอดภัย 100% เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire ROV แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ID @topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
တချို့အဲ့လိုမျိုးရစ်နေရလို့တချို့မြန်မာဆိုအတန်ကိုညစ် နေ
It's me วะ
လို့အဲ့မျိုးဆောင်းရနားထောင်ခရ
ไม่รู้ละ
I got supplies.
อีหลังเอาเนี่ยปิ้วปิ้ว
မောရ အေ ခွိုင်းဆောင်အဲ
เอาแล้วปิ้วปิ้วมาได้
ยังไม่เก็บเลยเลยเหรอ เก็บไม่ทัน
ไอ้ไม่ไฟตา
สองตัวได้ปะ
อืมต้องของตัวไอ้สักแล้ว
เสียปีสอง
เอ้အဲ့ လိုမျိုး
มาลูกตาเนี่ย
ဒီရချိုးလည်းမရ
ใจหัวเน้นเสียป่ะตัวใจ ตัว ปีปี
เดินช้าช้า คิดไปเองหรือว่ามันเป็นอะไรวะนะ
ဘော ဖလာရ လေးဆက်
ก็พูดไทยได้
ไออินหกปักปลายอะ ปักสัก
ဖာ
ไอ้หนึ่งสาม
အဲ့ဒါစာအဲ့ဒါစီ
ไอ้ปล่อยควายเหรอแต่เจมส์อ่านเดแอดวันปล่อยไงอยู่คน
ဆောင်ခါဒီကရခေါ်မန်ဆိုင်
ตรงนี้นะตรงนี้ ตรงผมครับ อีมันควันเปิดได้ไปได้มันตันหัน
Not
นอกจากตรง เออัน
จะให้ที่เล่นโนซัว
แต่ผม
โอ้ยไอ้ควายไอ้ฮักกา
อ่านเชียมเนาะหมู
คนท้ายอ่ะ
ไอเชียมเนาะหมู เจียมปีจะ
ไอ้ไม่ฮักกาแล้ว
จะ ควายเอ็ดพอไปอินกัดว่าบนฮักกาจะมีฟ้ากะ
อืมเจอ
ไอเจียมมา
ไอ้
มียัง
ไอ้
เนี่ย
บ่
โย
ก็อันเชงไอ้เสียโย
เกลี้ยงเลยเหรอ
Marked a location. I'm recalling a teammate.
ไปไอมันฟอให้เปิ้นในสมัครเขาเชียร์เหมือนเปิ้นให้เปิ้นเลยสมัครเปิ้นเป็นอีหยัง
Thanks.
อากา
เกลี้ยงเลยเหรอ
ไอ้เจ๊เหมาตั้งได้ ตุ้ยๆตั้งดีได้ขึ้นนะไอ้สักเดียว
อ๋อไอคนนั้นแบบว่า เก็บเนี้ย เก็บสี่อะ
ให้ไปเถอะ
สักคนน่ะจะว่า โอ้กัง กากาสิกาให้กัง
กำยาก่อนแล้วกัน
ไม่เขียวสีเขียว
มันตับยังไงว่าเรียนจบพูดให้กันไว้
เหมือนจะไม่ได้คิว
กาตัวอยู่มาวะ
โอ้อันนี้ตามมานี่เลยวะ เฮ้ยไม่ต้องตามมาเพื่อน
จ้า เนี่ยอันสักโชย
นึกว่าจะไม่รอดแล้ว
กาหูกาหาเปิ้น
มาหมู啦มาว่า
เฮเหลือร้อยไง
Marked a location.
บน
ว่าเกไป
หมูตื่นนะ อันว่ามาหมูโห เอ็ดสิอันสักไม่หมด
ผมมาเชียร์
โอ้
เว้ย
ยเจ็บเว้ย
มาสามอ่ะ
จะสั่งเอา
หมด หมดแล้วเหรอ
บนเนี่ย
อันจะ
Watch out!
ในยามโคโนเด็กห้องตลาดอยู่
มันหันบนเนาะมันหันบนแล้ว ที่หนึ่งนะเบอร์สาม
อันหลักการรู้สึก อันนี้สตุมาเอ็นจานะ
เออแต่เท่าไหร่เนาะแล้วไม่รู้มา对哦
ไอ้ที่ว่าหันโพเนี่ยเขากัง ไม่ตรงไงเพราะเอ็นจะสั่งเอา
เนี่ย
ไอ้สักแล้ว
แต่รวมพลรวมพล
เก่าไว้มันสั่ง
ตั้งแต่
นี่是一天啊。
ว่ามี ပါရ
ตั้งเหลือเลยไอ้เจเป็นยี่แค่
ကြောက်ရ
หลังแล้วภาษามาฉันจะยี่แค่ว่าไอ้这成啊哟哎
ไม่นะ
我爱得啥？
Watch out!
ขวาโดนเรียบร้อย ไม่น่าล่วงหรอกเพื่อน เอ้า อยากเล่นสไนด์
ที่เป็น
我呀，
เออ
Watch out!
พี่น้อง
毛什么在 爱他们
Watch out!
โอ้โห หลังเข้าอีก
应该难道没有啦？你个科嘎啥东西？ยังไม่กลัวเลี้ยงป้า
เลสอันนี้สาว
เอ้ย
แบบนอของนุ่ม
อันนอ
ไม่ตุยอ่ะ ดูเพื่อนดิ <laughs> เรียบร้อย
บอกโอ้
วิ่งออกซ้ายละเห็น
Watch out!
อีกคนอยู่ไหนอ่ะ ติด
ตัวใกล้มีว่ะแต่ไม่รู้อยู่ไหน
อุ้ย ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยบ้า
โอ้ยเฮียมันนอนกันเต็มหินเลยอะ
มึง
โคตรรีเฟก
ตรงไหน
สวัสดีคุณอเล็กด้วยครับ
ที่แม่ฮอต
หมด เฮ้ยเหี้ย
เออ หมดแล้ว สวยงาม
หินหมดแล้วช้ากว่านี้ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
ใครอะ
ไอ้ที่ยิงไอ้แบน
หมดปะ หมดปะ
มัน
Marked a location.
ชุบเราวะชุบใครมาชุบเราวะ
กูเนี่ยมาร์คไอ้เหี้ยกูได้ยิน เสียงแม่งชูข้างหลัง
Watch out!
เก็บเสียงไว้
แบ็คหินใหญ่มีเหรอ แบ็คหินใหญ่มีเหรอ
นี่หน้าอะไรเนี่ยนี่เล็ก
หินเล็ก
เพื่อนช่วยยิงอยู่เพื่อนยิงละ
โอ้เหี้ย
ก็มี
ยิงไม่ถูกเลย
บ้านสองชั้น 3G
Watch out!
หินข้ามมีตัว
เพื่อนผมสัส
หินนี้เลย
Watch out!
เฮ้ยบ้านระเบียงก็มี
ไม่มี
Marked a location.
มีหมดเลยอะตอนเนี้ย
เพื่อนนี่
รอกำลังจะเติม
บ้านไหนวะแบน
หินซ้ายแล้วผมวะ
ทีมไหน
หิน
Watch out!
วะแบน
ซ้ายแล้วผม นี่ผมเลยที่ผมพักเลย
ไม่มองไม่เห็นมันเลย
ไม่เห็นนะ กูอยู่ตรงนี้กูมองไม่เห็นแบน
ถอยชุบแล้วมั้ง
เดี๋ยวเอาให้ดู รอแป๊บนึง
ที่อ้อมหลังเลยก็ยังไม่มีว่ะ
มันไม่ไปดึงเพื่อนเลยเหรอ
หน้าผมเลย
ไหนมันวะ
กดปืนไม่ลงเกือบตายห่าแล้ว
โอ้
อุ้ยหลังยิง
Watch out!
นอนอยู่นู่นนอนเห็นไหมนอนนู่นเลย
ปวด
ไปเสาดึงเลย
ไปเสาดึงเลย
อีก
ไปเสาดึงเลย
ถ้าเมื่อกี้ไม่ติดตรงยิงที่ไม่ได้นะ ซ้ายมือมีตัวหนึ่งพี่ยิง
หน้ากูมีคนเปิดกล้องเดี๋ยว
ที่จะเอาแม่งไอ้เหี้ยใช่
ไอ้เหี้ยดึงอยู่เนี่ย
ชุดแม่งโคตร
I'm recalling a
ว่า
เนียนเลย
teammate.
เออชุดมันสีดำ
อืม
Thanks.
มาเก็บของมันแต่แบนพี่ไม่ได้เข้า
เก็บของผมไว้
แล้วแต่มึง ไอ้เหี้ยนี่โคตรปิ่งเลยชื่อเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงบ้านอยู่ตรงรั้วด้านซ้าย
Marked a location.
ภาพมันบักเห็นอยู่ หลังรั้วเลย โอ้โห ลูกสุนขาเขาวิ่งช้าจังวะมัน M24 เลย
อืม เกิดโดนไอ้ตัวนี้ยิงน็อกแล้วดีดไม่ค่อยแบบ
ตายไม่ได้แล้วนะ
ไม่คมมาก
ดึงไม่ได้แล้วนะ
มีคนมาว่ะเฮ้ย
ใครไว้ห่ำอ่ะ
นี่วันนี้ความหน้าความตากันวะเออดิ
โอเคฝนตกขี้มูลไหล
เอ้ยน้ำท่วมบ้านกูชัวร์
ยิงนก
ฝั่งนู้น
ส่งฟังไป
เฮ้ย
ไม่มียิงอยู่
ลาดคิว เชี่ยโดนลาดคิว
เฮ้ย ยิงข้างในก้อน
หลังคาไหนวะ
หลังคาเขียวไงเฮีย
เจอแล้วไอ้สัตว์มาดิ
ควยแล้ว ยิงควยเลย
โอ้ยเหี้ยโผล่มาดิ โอ้โห เพื่อนแม่งสอนตายห่าเลยสัตว์
ไอ้เฮียยิงแต่กูคนเดียวไอ้สัส
หึ ใช่
เฮ้ย ช่วยหน่อยดิ
หลังคาเขี้ยวน็อกไปแล้วนะ
ไม่น็อกแล้วนะมันล็อกก่อนแล้วนะเนี่ยตรงนี้เลย
Watch out!
นั่นเดี๋ยวก็ล็อกมันอยู่นะเอ้า
เข้าวงไม่ได้
ได้ไม่ได้ต้องได้พี่
มันน็อกไปแล้วไม่ใช่เหรอใคร
เพื่อนยังไปได้เลย
มันไม่ยิงเพื่อนวะไอ้เหี้ย
เออ ผมก็มาได้แล้ว
เก็บเงินกูอีกแล้ว เฮ้ยบ้านกูมีคน
บ้านไหนมาซื้อของ
บ้านหน้า เนี้ย
Watch out!
อ้าวโดนไฟกูเฉยเลยเฮีย
แดกโยนไฟชั้นไหนอะ
ชั้นบนสุดหน้าฟ้า ไอเวนกูเคลี้ยงไฟไปเล่น
ราคาไม่ตัว
มีดิกู
เอ้า
โอเค
เห็นมีพีเห็นมีพีเห็นมีพี เร็ว
โดนไฟน็อกเฉย
เฮ้ย มีสโมกไหม
อ้าว มีแต่เน็ตลูกเดียว เยอะ ติดวงประตู
เฮ้ยใครมีลูกเขี้ยวแบ่งมั้งวะ
นี่ไงส้มเนี้ยเต็มไปหมด
Marked a location.
มันมี คิวไม่พอมันบอกคิวไม่พอ
เฮ้ยไอ้ที่ตกใจสัตว์แบน
โอ้อยู่นู่น
เก๋หลังคาบ้าน
ข้างหน้าเราเลย
หลังคาบ้าน
Watch out!
หมวกแตก
ไอ้เหี้ยใครพูดหัวไอ้เวร
ตัวท้าย
กูดิเอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนได้เหรอ
เย่
ไอ้เพื่อนแม่งได้ยิงแบบ